สวัสดีค่ะนะคะครูบุษบารัตนวิทย์ค่ะ สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ have และ has ในประโยคบอกเล่าและปฏิเสธกันนะคะ นักเรียนดูหนังสือ English Exercise หน้า หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม นะคะ ประกอบไปด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูความหมายของคำว่า has และ have กันก่อนนะคะ has have แปลว่ามีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน has have นะคะ ในรูปของประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธกันนะคะ ค่ะ นะคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่าของ has และ have นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน I you we they แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ จะตามด้วย have แล้วก็ a an the นะคะ ตามด้วยนามนับได้ นับไม่ได้ หรือนามพหูพจน์นะคะ ต่อไปถ้าประธานเป็น he she it หรือนามเอกพจน์นะคะ จะตามด้วย has แล้วก็ a an the นะคะ นามนับได้ นับไม่ได้ หรือนามพหูพจน์ค่ะ ส่วนโครงสร้างประโยคปฏิเสธนะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วย I you we they แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ จะใช้ do not หรือย่อว่า don't นะคะ ตามด้วย have แล้วก็ a an the นามนับได้ นับไม่ได้ หรือนามพหูพจน์นะคะ ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วย he she it แล้วก็นามเอกพจน์นะคะ จะตามด้วย does not นะคะ รูปย่อคือ doesn't นะคะ แล้วตามด้วย have นะคะ a an the แล้วก็นามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันนะคะ I have bananas. I have bananas. ฉันมีกล้วยหลายลูก Mike has peaches. Mike has peaches. ไมค์มีลูกพีชหลายลูก อ่า นักเรียนสังเกตขึ้นต้นด้วยประธาน I เพราะฉะนั้นใช้ have นะคะ ต่อไปประโยคที่สอง Mike has peaches นะคะ ขึ้นต้นด้วย Mike Mike คนเดียว เพราะฉะนั้นใช้ has โอเคนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะ You don't have an orange. You don't have an orange. คุณไม่มีส้ม สังเกตขึ้นต้นด้วยประธาน you เพราะฉะนั้นใช้ don't นะคะ ต่อไป Anna doesn't have papayas. Anna doesn't have papayas. Anna ไม่มีมะละกอ สังเกตประธาน Anna ชื่อ Anna คนเดียว เพราะฉะนั้นใช้ doesn't ค่ะ ทีนี้เรามาทดสอบความรู้กันหน่อยนะคะนักเรียน จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ดู number one he dot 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 a pineapple. He dot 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 a pineapple นะคะ นักเรียนสังเกตดูให้ดี ประธานให้มาว่า he เพราะฉะนั้นเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะอ่านักเรียนลองทำสิคะ โอเค ข้อ A has นะคะ ใครถูกต้องตามนี้คะ โอเคนะคะ ต่อไป number two นะคะ They dot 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 oranges. They dot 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 oranges อ่านักเรียนสังเกตประธาน they เพราะฉะนั้นเลือกข้อ A หรือ B คะ โอเค B ค่ะ have ทำไมถึงเลือก have เพราะว่าประธานเป็น they เป็นพหูพจน์ถูกต้องค่ะ นะคะสองข้อแล้วทีนี้มาดู number three นะคะ John dot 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 an apple. John dot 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 an apple อ่าสังเกตดูให้ดี John คนเดียว เพราะฉะนั้น A หรือ B คะ A ถูกต้องค่ะ เพราะว่า John เป็นประธานเอกพจน์ ต่อไป number four นะคะ The children dot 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 grapes. The children dot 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 grapes อ่านักเรียนดู the children นะคะ แปลว่าเด็กๆ เพราะฉะนั้นหลายคนเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้ has หรือ have คะ โอเค เลือก have เพราะว่า the children เป็นประธานพหูพจน์ ถูกต้องเยี่ยมมากเลยค่ะ อ่า ทีนี้มาดูข้อสุดท้ายแล้วนะคะ number five You and I dot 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 watermelons. You and I dot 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 watermelons. อ่า นักเรียนสังเกต you and I คุณและฉัน เพราะฉะนั้นเป็นพหูพจน์เลือก A or B อ่าเลือก A have เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์อ่าดูสิคะห้าข้อใครถูกหมดเลย เก่งมากค่ะ very good ค่ะ ทีนี้ลองมาเติมนะคะ don't have หรือ doesn't have กันบ้างนะคะ ยังจำได้ไหมคะ don't have ใช้กับพหูพจน์เก่งมากค่ะ doesn't have ใช้กับเอกพจน์ถูกต้องค่ะอ่าลองมาดู number one นะคะ The boys dot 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 apples. The boys dot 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 apples นะคะ นักเรียนสังเกต the boys เติม s เพราะฉะนั้นเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะพหูพจน์ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเลือก don't have เก่งมากค่ะ เด็กผู้ชายหลายคนไม่มีแอปเปิลนะคะ เด็กผู้ชายหลายคนไม่มีแอปเปิลนะคะ ต่อไป number two ดูบ้างนะคะ She dot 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 an orange. She dot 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 an orange. นักเรียนสังเกตประธาน she เป็นเอกพจน์ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเลือก doesn't have เก่งมากค่ะ She doesn't have an orange นะคะ หล่อนไม่มีส้ม หล่อนไม่มีส้มอ่าต่อไป number three It dot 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 a banana. It dot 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 a banana นะคะ ประธาน it เพราะฉะนั้นเลือก doesn't have เยี่ยมมากเลยค่ะ It doesn't have a banana นะคะ It doesn't have a banana โอเคนะคะสามข้อแล้วใครถูกหมดเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป number four Tommy and Jenny dot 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 durians. Tommy and Jenny dot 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 durians. Tommy และเจนนี่ เพราะฉะนั้นสังเกตดูให้ดีเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเลือก don't have ถูกต้องค่ะ Tommy and Jenny don't have durians นะคะ ทอมมี่และเจนนี่ไม่มีทุเรียน ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ They dot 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 mangoes. They dot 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 mangoes. สังเกตให้มาประธาน they เพราะฉะนั้นเลือก don't have ทำไมเลือก don't have คะอ่าเพราะเป็นพหูพจน์ถูกต้องค่ะ They don't have mangoes นะคะ พวกเขาไม่มีมะม่วง โอเค ห้าข้อใครถูกต้องเลยหมดเลยคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาแต่งประโยคจากภาพและประธานที่ให้มานะคะ นักเรียนดู number one นะคะ สังเกตดูเป็นภาพอะไรคะ กล้วย กล้วยภาษาอังกฤษว่า banana โอเค ถูกต้องค่ะ ให้ประธานมาว่า they เพราะฉะนั้นเราจะแต่งเป็นประโยคได้ว่า โอเคนะคะ อ่า แต่งได้ว่า they have bananas they have bananas นะคะ พวกเขามีกล้วย อ่า นักเรียนดูนะคะ ประธาน they เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นใช้ have ใครถูกต้องคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปดู number two นะคะ นักเรียนดูเป็นภาพอะไรคะ มะม่วง มะม่วงภาษาอังกฤษว่า mangoes ถูกต้องค่ะ นักเรียนดูนะคะ มีเครื่องหมายกากบาท เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราก็จะแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ แล้วให้ประธานมาว่า he อ่า นักเรียนลองแต่งสิคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นก็แต่งได้ว่า he doesn't have mangoes he doesn't have mangoes อ่า นะคะ เขาไม่มีมะม่วง เขาไม่มีมะม่วง นักเรียนสังเกตประธาน he เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นใช้ doesn't นะคะ ปฏิเสธเราจะใช้ doesn't ตามด้วย have นะคะ โอเคนะคะ สองข้อแล้วถูกต้องตามนี้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวดูข้อต่อไปนะคะ ค่ะ ทีนี้ดู number three นะคะ ให้ภาพอะไรมาคะ มะละกอ แล้วก็ประธานเจน นักเรียนทราบไหมคะ มะละกอภาษาอังกฤษว่า papaya เก่งมากค่ะ อ่า นะ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งเป็นประโยคบอกเล่านะคะ อ่า นักเรียนลองแต่งสิคะ โอเค เฉลยแล้วนะคะ Jane has a papaya. Jane has a papaya นะคะ ถูกต้องตามนี้ไหมคะ เจน นะคะ ชื่อเจนคนเดียว เพราะฉะนั้นเป็นประธานเอกพจน์ เพราะฉะนั้นใช้ has ถูกต้องไหมคะ โอเคค่ะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ number four นะคะ ให้ภาพมาว่าทุเรียน ทุเรียนภาษาอังกฤษว่า durians เก่งมากค่ะ อ่า ประธานคือ Peter and Tim อ่า ประธาน Peter and Tim กี่คนคะ สองคน เพราะฉะนั้นนะคะ คิดดูให้ดีๆนะคะ ว่าจะใช้ don't หรือ doesn't นะคะ เป็นภาพเครื่องหมายกากบาท เพราะฉะนั้นแต่งประโยคปฏิเสธ โอเค ลองแต่งนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ เฉลยแล้วค่ะ Peter and Tim don't have durians. Peter and Tim don't have durians นะคะ Peter และ Tim ไม่มีทุเรียน ถูกต้องตามนี้ไหมคะ อ่า ทั้งหมด สี่ ข้อ ใครถูกหมดเลยถือว่าเยี่ยมมากนะคะ โอเค ทีนี้เราลองมาสรุปกันนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ โครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ มันจะประกอบไปด้วยอะไรนะคะ อ่า ถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน I you we they หรือนามพหูพจน์นะคะ จะตามด้วย have แล้วก็ a an the แล้วก็ตามด้วยนามนับได้ นับไม่ได้ หรือนามพหูพจน์นะคะ ต่อไปถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน he she it หรือนามเอกพจน์นะคะ จะตามด้วย has นะคะ แล้วก็ตามด้วย a an the แล้วก็นามนับได้ไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ จำได้ไหมคะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูโครงสร้างประโยคปฏิเสธบ้างนะคะ อ่า สรุปได้ว่ามันขึ้นต้นด้วยอะไรบ้างนะคะ I you we they แล้วก็นามพหูพจน์ เราจะใช้ do not นะคะ หรือรูปย่อคือ don't นะคะ ตามด้วย have แล้วก็ a an the แล้วก็นามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยประธาน he she it หรือนามเอกพจน์นะคะ ปฏิเสธก็จะใช้คำว่า does not หรือรูปย่อคือ doesn't นะคะ ก็ตามด้วย have a an the แล้วก็นามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ โอเคนะคะ พอจำได้ไหมคะ จากที่เรียนมาทั้งหมดนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนศึกษาความรู้เพิ่มเติมจากใบความรู้ หรือหนังสือ English Exercise หน้า หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสาม นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในหนังสือ English Exercise หน้า หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเข้าใจดีไหมคะ นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ